ฉันผิดไปแล้ว ตอนนั้นที่พูดอะไรไม่ทันคิด จะขอแก้ตัวก็คงไม่มีสิทธิ์มันก็ถูกแล้วใช่ไหม ที่ต้องคร่ำครวญแบบนี้ เธอรู้ไหม ที่ฉันยังไม่รักใครที่จริงแล้วฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้นรู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ ฉันเข้าใจแล้ว ว่าฉันนั้นรักเธอมากกว่าที่คิด จะขอคืนดีไม่รู้ว่ามีสิทธิ์อยู่ไหม ต้องทำอย่างไร ให้เธอคนเดิมกลับมา เธอรู้ไหม ที่ฉันยังไม่รักใครที่จริงแล้วฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้นรู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้นรู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พวกเราจากชุมนุมดนตรีสากลคณะเศรษฐศาสตร์นะคะ หรือว่าชุมนุม EMC นั่นเองค่ะ ก็เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะ ทาง EMC เนี่ยก็มีโครงการดีๆ มาส่งต่อให้กับทุกคนได้ทราบกันนะคะ โดยที่ในวันที่ 1 สิงหาคมนี้เนี่ย ทางเราจะมีการปล่อยคลิปวิดีโอบันทึกการแสดงดนตรีสดนะคะ ในรูปแบบของโฟล์กซองลงทางเพจ Facebook EMC นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเปิดร่วมบริจาคเงินสมทบทุนนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อของใช้ที่จำเป็น แล้วก็อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ไปบริจาคให้กับมูลนิธิสานฝันปันรักเพื่อเด็กออทิสติกค่ะ โดยมูลนิธินี้เนี่ยก็เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร แล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆกลุ่มเด็กพิเศษนะคะ ได้มีที่เรียนอีกด้วยค่ะ ซึ่งเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะทำให้ทางมูลนิธิเนี่ย ได้รับผลกระทบไม่น้อยเลยนะคะเลยอยากจะฝากถึงทุกๆคนที่อยากจะร่วมบริจาคกับพวกเรา EMC สามารถรอติดตามข่าวสารทางเพจ Facebook ของ EMC ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากผลงานเพลงของพวกเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยังไม่รักใครที่จริงแล้วฉันนั้นพร้อมเริ่มต้น